สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเซอร์วิสให้กับ R3 นะครับ เห็นสภาพแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะเจ้าของรถนะครับ ก็คือตอนนี้ผมเปลี่ยนไฟเลี้ยวให้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ นี่นะฮะ เป็นไฟเลี้ยวให้นะครับ ก็คือดวงคล้ายๆกันแหละ แต่อันนี้คือมันหาซื้อแถวบ้านไม่ได้ แล้วมันพังข้างหนึ่งผมต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งคู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะสองข้างนะนี่นะ สีเลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะ แล้วทีนี้ก็คือมันจะเป็นสภาพนี้แหละเป็นปกติ เพราะตอนนี้คือผมซื้อน็อตทองมาละนี่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนให้ละ ตรงนี้เปลี่ยนให้แล้วก็จะมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เลย ถอดให้เป็นสภาพนี้นะก็ไม่มีอะไรหรอก แล้วก็รอชิวหน้ามาก็คือตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็ถอดออกไปละ เดี๋ยวรอตัวใหม่ครับ ตัวนี้ไม่สวยสีที่เป็นเขาเรียกว่า สีประหลอดอ่ะมันลอกนะครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศน้ำมันเบรกหน้าหลัง แล้วก็เติมน้ำหล่อเย็นแล้วก็ใส่ตัวนี้ กาดหม้อน้ำนะครับ โอเคลุยกันไปลุยกัน ยาวๆยาวๆ
ทำไมหมดทั้งหัวใจ มันยังคงรักแต่เธอ
เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือน้ำมันเบรกที่เราเอาออกนะครับ ดำบึ้ดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้ารอชมคลิปรีวิวรอบคันนะครับ ในวันที่อะไหล่แต่งมาให้ครบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ที่ผมเปลี่ยนให้วันนี้นะครับ ก็จะมี น้ำมันเครื่องโมตุล 7001 พร้อมกรองน้ำมันเครื่องของ Full Laser FR 204 นะครับ น้ำมันเบรกแบมโบนะครับ แล้วก็ เช็คน้ำหล่อเย็นให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวรอใส่ของแต่งก็จะมี กาดหม้อน้ำนะครับ ชิวหน้าพร้อมน็อตแต่งนะครับ แล้วก็อุดกระจกแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมประกอบต่อ แต่ว่าจะปิดคลิปละ อันนี้เป็นคลิปเซอร์วิสนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ